นี่ไงดักหน้าไปดิ เน็ตแปะ เนี่ยไอตัวเนี้ยโดดโดนตัวอยู่แล้ว นี่ไง อ้าวโดน จิ้มโผล่ปุ๊บหือ แบะ จะเอ๋ จะ ฮ่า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  อยากจะแฮกแมป
体が重い。
ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends bang Bang Can you smile in trying something wrong กันด้วยนะครับผม วันนี้ก็จะมาเล่นฮีโร่ที่เพื่อนๆหลายคนขอมานะครับผม นั่นก็คือ Guinevere นั่นเองครับ ซึ่งฮีโร่ตัวนี้ก็เอาไป offlane อะไรเงี้ยเออก็เป็น meta อยู่นะครับ คือแบบมันดักจับได้ไงเออมันล้วงง่ายอ่ะแต่ผมจะเอามาเล่นฟาร์มนะครับตัวนี้ ก็ ตามคอนเซปต์อ่ะผมจะเล่นฟาร์มอะครับ แต่จริงๆควรเล่น offlane นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปทำความรู้จัก skill กันก่อนครับ โอเคครับผม ก่อนอื่นเรามาเริ่มทำความรู้จักจาก passive ของตัวนี้กันก่อนนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ passive ของ Guinevere ก็คือ Guinevere เนี่ยจะไม่มี mana นะครับผม อืม แล้ว มันไอหลอดสีแดงๆข้างล่าง Guinevere เนี่ย เออ มันจะเป็นการสะสมพลังงานนะครับ ซึ่งถ้าหลอดสีแดงเนี่ยเต็มปุ๊บ Guinevere มันจะกระโดดพุ่งไปตีตัวนั้นนะครับผมเนี่ย อย่างหลอดตัวนี้เต็มเห็นไหมมันก็จะโดดพุ่งไปตีนะครับ แล้วก็จะได้ดูดเลือดกลับมาคืน แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็อีก passive หนึ่งก็คือ Guinevere เนี่ย ปกติฮีโร่ทุกตัวมันจะตีเป็นกายภาพใช่ไหม มันแล้วแต่บางตัว มันจะมีไม่กี่ตัวหรอกที่แบบมี passive แบบ ฮีโร่แบบตีธรรมดาเป็นเวทอะไรเงี้ย อืม ซึ่ง Guinevere ก็คือตัวที่ตีธรรมดามี damage เวทนะครับผม ซึ่งแบบปกติตัวตัวฮีโร่อ่ะเออมันจะตีธรรมดาเป็น damage กายภาพนะครับ แต่ Guinevere นี่มีมันมี damage เวทนะครับ แล้วก็ Guinevere สามารถสร้างความเสียหายเพิ่มเติมกับ ไอฮีโร่ศัตรูที่แบบลอยอยู่บนอากาศอ่ะเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยว ต่อมาเป็น skill หนึ่งนะครับผม skill หนึ่งเป็นการปล่อยลูกบอลออกไปนะครับ เนี่ย ปึ๊บเห็นไหมปล่อยลูกบอลออกไปข้างหน้าแล้วก็ slow นะครับ แล้วก็มันจะลด cooldown ของ ulti กับ skill สองด้วยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวรอดู ulti ผม ulti แล้วนะ skill สองเนี่ย คอยดูนะครับ เวลาเราใช้ skill หนึ่งปุ๊บ เนี่ยมันจะลด cooldown ทุก skill ลงนะครับหนึ่งวินะครับผม เนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นแบบเวลา ulti หรือ skill สอง cooldown เนี่ยเราพยายามใช้ skill หนึ่งนะครับ เพื่อให้มันลด cooldown skill อื่นนะครับผม โอเคครับ ต่อมาเป็น skill สองนะครับ skill สองก็คือการกระโดดไปตำแหน่งที่กำหนดนะครับ พอกระโดดเสร็จปุ๊บ มันจะยกยกศัตรูที่แบบเราโดดโดนนะครับผม เดี๋ยวผมทำให้ดูเนี่ย อย่างตรงเนี้ยเราโดดไปปุ๊บเห็นไหมมันจะยกศัตรูให้ลอยขึ้นนะครับ เอาไว้ใช้คอมโบกับ ulti นะครับ ซึ่ง ulti ของ Guinevere มันจะทำให้เออให้ศัตรูที่ลอยมันลอยค้างไงอืม ซึ่งมันไม่ใช่ว่าโดดไปเฉยๆนะครับ เราสามารถโดดได้สองรอบนะครับ ก็คือโดดครั้งแรกให้ศัตรูลอยขึ้นปุ๊บ แล้วเราโดดอีกครั้งหนึ่งได้ครับ แล้วมันจะมีร่างเงาของเราครับ ซึ่งตอนร่างเงาระเบิดเนี่ย เออ มันก็จะมีความเสียหายนิดหนึ่งครับ นิดเดียว เออ ไม่เยอะมาก แต่ว่าเอาไว้ใช้หนีไง อืม แบบเนี้ย เราโดดเข้าไปปุ๊บ อีกฝั่งลอยปุ๊บเนี่ย เออ แล้ว พอเราตีเสร็จอะไรเสร็จเราก็พุ่งหนีแบบเนี้ยนะครับผม แล้วร่างเงาเนี่ยมีโอกาสที่แบบอีกฝั่งเขาจะใช้ skill ใส่ร่างเงาของเราไง เออ ทำให้แบบเราไม่โดน skill ไง อะไรเงี้ย แล้วก็ต่อมาเป็น ultimate นะครับ ulti นี่ก็คือ จะเป็นการเนี่ย เออ เนี่ย skill แบบเนี้ย <laughs> ก็คือถ้าอีกฝั่งลอยอยู่บนอากาศมันจะทำให้ลอยอีกนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ถ้าอีกฝั่งอยู่เฉยๆแบบเนี้ย มันจะไม่ลอยนะครับ เนี่ย เห็นปะมันจะเป็นไอ้นี่เฉยๆ แล้วมันก็จะเพิ่ม stack ให้เรานะครับผม เนี่ยปกติไอ้ stack ที่จะพุ่งโจมตีของเราอะเออ มัน มันไม่มีใช่ไหม แต่ถ้าเราใช้ ulti เนี่ย เห็นปะ stack มันจะขึ้นนะครับ พอขึ้นเต็มปุ๊บเราก็กระโดดตี มันก็จะแรงนะครับ โอเคครับ แล้วก็เนี่ยที่ผมบอกว่าเออมันทำให้ลอยเยอะกว่าเดิมใช่ไหม ก็คือเราต้องทำให้อีกฝั่งลอยก่อนนะครับ ซึ่งจะให้เพื่อนทำก็ได้หรือว่าเราจะทำเองก็ได้นะครับ ซึ่งทำเองก็คือ skill สองของตัวนี้นะครับ ที่ทำให้ ศัตรูลอยขึ้นนะครับ เนี่ยพอเราโดดโดนปุ๊บศัตรูลอยขึ้นปุ๊บเราก็กด ulti เห็นนะ มันก็จะลอยค้างแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ตีธรรมดาเนี่ย คอมโบประมาณนี้นะครับ ซึ่ง Guinevere ไม่ได้มีอะไรยากนะครับ คือ skill ประมาณนี้นะครับ ก็คือ ulti ก็ ทำให้อีกฝั่งลอยก่อน แล้วค่อยไอ้นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูคอมโบกันนะครับ คอมโบของ Guinevere นี่ ง่ายๆครับเราโดดให้โดนก่อนครับแล้วค่อย ulti โดดให้โดนแล้วใช้ skill หนึ่งแล้วค่อย ulti ก็ได้ครับเนี่ยเราโดดให้โดนปุ๊บมันจะมีจังหวะนิดนึงใช้ skill หนึ่งแล้วค่อย ulti อย่างนี้นะครับ อันนี้ผมทำไม่ทันนะมันพูดไปด้วยไงเออเราโดดให้โดนแล้วก็ skill หนึ่งแล้วก็ ulti นะครับเนี่ยเอาใหม่เนี่ยโดดให้โดน skill หนึ่งแล้วก็ ulti เนี่ยแบบนี้นะครับแล้วก็พุ่งออกคอมโบมีแค่นี้เลยครับ Guinevere ซึ่งถ้าแบบส่วนมากเขาจะมีปัญหาที่แบบเออโดดไม่ค่อยโดนอะไรงี้ใช่ไหมเออวิธีแบบโดดให้โดนก็คือ เราอยู่ในป่าครับเนี่ยอยู่ในป่าเวลาเราโดดออกมาอีกฝั่งจะไม่เห็นที่พื้นนะครับว่าเราโดดมานะครับซึ่งถ้าเราอยู่อยู่นอกป่าแบบนี้แล้วอีกฝั่งเห็นเราอะเออเวลาเราโดดไปอะอีกฝั่งจะไอ้นี่นะครับอีกฝั่งจะเห็นนะครับเนี่ยอีกฝั่งจะเห็นที่พื้นนะครับว่าเราโดดไปแต่ถ้าเราอยู่ในป่าเงี้ยแล้วเราโดดไปอะเอออีกฝั่งจะมองไม่เห็นนะครับแล้วก็อีกเทคนิคนึงก็คือให้อีกฝั่งยืนนิ่งๆก่อนครับถ้าอีกฝั่งแบบยืนนิ่งๆอย่างเช่นเรายืนเลนข้างใช่ไหมอีกฝั่งตี creep เงี้ยเออพออีกฝั่งใช้ skill หรือว่ายืนตีธรรมดาอะไรเงี้ยเอออีกฝั่งมันจะยืนนิ่งเราค่อยกระโดดช่วงเวลานั้นแหละครับซึ่งเรากดโดดเลยได้นะครับเนี่ยกดโดดเลยได้นะครับถ้าอีกฝั่งยืนนิ่งแล้วนะแต่ถ้าอีกฝั่งเดินอยู่เราต้องดักต้องต้องเล็งเองนะครับแต่ถ้าอีกฝั่งแบบยืนเคลียร์ creep หรืออะไรเงี้ยเรากดโดดเลยแบบนี้ได้นะครับผมถ้าแบบเพื่อนๆแบบไม่ค่อยมั่นใจว่าจะโดดโดนหรือเปล่านะเออรออีกฝั่งหยุดนิ่งพออีกฝั่งหยุดนิ่งปุ๊บเราโดดเลยนะครับปุ๊บแล้วก็ ulti นี่ครับโอเคครับผมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูไอเทมกันดีกว่าครับโอเคครับเพื่อนๆไอเทมที่ผมใช้ก็จะประมาณนี้นะครับผมเล่นฟาร์มนะครับเออถ้าเพื่อนๆแบบไม่ฟาร์มอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็แบบใช้แบบรองเท้าเจาะเกราะแล้วก็เนี่ยไออันนี้มันชื่ออะไรนะพิบัติมัจจุราชเนี่ยครับก็คืออันเนี้ยเวลาเราโดดไปปุ๊บแล้วเราตีธรรมดาเออมันจะมี true damage ไงแล้วก็อันนี้ช่วยให้แบบเราตีเร็วนะครับก็คือแบบเวลาเคลียร์ creep หรืออะไรเงี้ยเออมันจะทำให้เราตีเร็วขึ้นแล้วก็เราตีธรรมดาแรงขึ้นอะไรเงี้ยอืมแล้วก็ดูดเลือดนะครับไว้ใช้แบบ late game พอ late game ขึ้นมาปุ๊บเราเอาในป้อมอะไรเงี้ยเออพอเรา ulti ปุ๊บมันก็ดูดเลือดคืนมาได้นะครับทำให้เราแบบฆ่าในป้อมได้เลยนะครับแล้วอันนี้ช่วยเพิ่มพลังเวทให้เรานะครับผมก็ประมาณนี้นะครับที่ผมเล่นฟาร์มก็จะออกไอเทมประมาณนี้ครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าครับโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับคือแบบคือจะได้ฟาร์มแบบตัวเดียวนี่แบบเป็นอะไรที่ยากมากอะเออขนาดเรามาถึงปุ๊บเราจองตำแหน่งฟาร์มเลยนะเนี่ยไอเนี้ยอยู่เทพสงครามนะแต่มึงเล่นแบบเนี้ยอะไรของมึงเนี่ยก็มาแย่งดูว่าใครจะได้มาดีคือฟาร์มสองตัวมันไม่ได้เก่งนะครับเพื่อนๆอืมทำไมชูเวลสามมัน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ไอ้นี่ นี่ไงดักหน้าไปดิ เม็ดแปะ แบะหน้าไปไอ้น้อง ฮัลโหลกุชิออน ปักไม่โดนนะดิ เอาดิเพื่อน เนี่ยพยายามดักหน้าไปเลยครับ อืม ป้อมป้อมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้กลับบ้านทันปะเนี่ยยิงกินเวลสี่ด้วย โดนระเบิดหัวยายาอืมโอเค ถึงบ้านอย่างสวัสดิภาพนะครับ เออคาริน่าไม่ต้องเอาหรอกบูอะเอาไปก็รอล้าเขาอยู่ดีอะ นี่ไงเออเหมือนมันได้ยินนะครับ เดี๋ยวเราเล่นบนนะครับเนี่ยเราเก็บเก็บลดคูลดาวไปก่อนสองวิหนึ่งวิ ไอตัวนี้ไม่ต้องโดดก็ได้นะครับ เนี่ยไอตัวเนี้ยโดดโดนชัวร์อยู่แล้ว นี่ไง อ้าวมีคนมา อืมซัดไปซัดไป จะเอ๋ เวลอีกแล้ว โดดตีทีนึงแล้วก็อันติเอ๊ะแน่มีชาลาไงนี่ มันร้ายมันร้ายว่ะ เอามาดีมาดี ฮันนะ นะอันนั้นนะนะทำเป็นมุดทำเป็นมุดเอ้ยนี่จอนเรามาแล้วชนเลย รถเข้าตามเพื่อนนะครับ ไอตัวนี้อันนั้นอันนั้น โอ้นึกว่าจะเข้าไปช่วยเพื่อนอะไรวะ เรียบร้อยนะครับคารีน่าแล้ว เฮ้ย อ้าวอ้าวทำอะไร อ้าวโดน จึ้ม นี่ไง สกิดเจอสกิด ถ้าเราเข้าไปเนี่ยเราโดนเวลยกสวนได้นะครับถ้าเราโดดไปเลย คือไอ้ท่ากระโดดของเราอ่ะมันมีดีเลย์อยู่นิดนึงไงก็คือ โดดไปมีโอกาสแบบเวลยกสวนมาเลยแบบเนี้ย แต่ถ้าเราโดดจากในป่าอีกฝั่งจะไม่เห็นนะครับมันจะยกสวนไม่ทันนะ เอาเต่าไปก่อนนะ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา นี่
โอ้โหไม่ทันฮันเนาะส่งติ๊กใหญ่ส่งติ๊กใหญ่อืม มันฆ่าเราได้ตัวเดียวมันติ๊กใหญ่เลยนะ ได้มึงเจอ ฮารีน่า อันเนาะอันเนาะอะไรมึงอะไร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  แหม ทำเป็นพริ้ว เดี๋ยวเราออก เนี่ยตีเร็วเลยแล้วกันเอาไว้ไล่หวดเวลนะครับ เวลนี่คุณตีหลายรอบแล้วนะต้องโดนหน่อยครับ นี่ไงพูดปุ๊บอืม แบะ อันนะนี่ไงจอนชนพอดีโอ้สวยอ่ะนั่นแหละ นี่ไง โดดดักหน้าปุ๊บ ปุ๊บ อืม คือเราแบบเวลาเราโดดโดนอ่ะเออไม่ไม่จำเป็นต้องรีบพุ่งออกมาก็ได้นะครับคือเราตีต่อได้นะอ้าวผิด อืม เอ้ยรอจอนกูก่อนจอนจอนตอนไหนจะมาวะ เออนี่จอนจอนชน ลัดอืมไม่ได้พอดีอ้าว ไม่ตายแล้วนะ <laughs> เรากดอันติกันซีซีได้นะครับถ้าแบบเราจะโดนล้วงอะไรเงี้ยอืม อืม โดนพอดี โอ้ยไม่ถึงไม่ถึงนี่ผิดทางเลย นี่ไงง้างทำไมอ่ะ อ้าว <laughs> อะไรวะ เฮ้ยเวลไปไหน อะไรอ่ะ อ้าหลบหลบ เดี๋ยวต้องออกดูเลือดแล้วนะครับจะได้แบบ เล่นได้เรื่อยๆนะ จริงๆดาบฟาร์มของเวทมันมีดูดเลือดอยู่นะครับแต่ว่ามันมันไม่ได้ดูดแรงอะไรขนาดนั้น ฝั่งเราไม่มีแบบตัว damage ต่อเนื่องด้วยนะ จ๊ะเอ๋ นี่ไง ฮ่าฮ่าอะไรอะไรเวล โอ้ยโดนเฉย อะไรอ่ะอะไรอ่ะ เทพคาริน่าเราไม่ค่อยแบกเท่าไหร่อ่ะศูนย์สี่ห้าแล้วอะ <laughs> เทพคาริน่า
アラセイトの花言葉はなんと美しいのでしょう。踊りましょう。
นี่ไงเก็บชูได้ก่อน เป็นดีนะครับ อืม กดเอฟาร์มไม่ทันนะเมื่อกี้ มีใครอยู่ปะเนี่ย ใจจะ <laughs> อยากจะแฮกแมป เก็บชูได้ เอ้ย โอ้โห ว่าจะเก็บชูซะหน่อยจอนมึงนี่นะ มานี่ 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 เพื่อนๆ มานี่ จะเอ๋ มีใครอยู่นั่นนะ ต้องเอาหลอดแล้วแหละ เนี่ย พอเราตีไปหลอดจะประมาณ สิบสองนาทีพอดีนะครับ จะได้หลอดที่มีสกิลพอดีนะ โอเค เติมเพื่อนหน่อย อืม คือเราไม่จำเป็นต้องแบบโดดโดนก่อนแล้วค่อยอันตีก็ได้นะครับ นี่ไง เอามาอะไรตัวเนี้ย โอ้ย ไม่เห็นแมปละ ฟาร์มเพลินเลยนะ <laughs> คาลี
お兄様を探してもらえるのかしら。
ต้องให้จอนมาลวง เดี๋ยวออกก่อเกิดมาเผื่อก่อนเลยครับ เผื่อจบนะ สวย โอ้โห โดนหมดเลย อืม เรามีก่อเกิดนะครับ <laughs> นี่ไง หมัดเปล่าๆก็ได้นะครับ ก็ได้หมดอะ โอ้ย เกือบตาย เกือบตาย เฮ้ย โอเคครับ เดี๋ยวเราจบเลยดีกว่านะ เดี๋ยวมันทิ้ง ลำบาก อันเนาะ คาริน่าตัวแบกนะครับ ตาเนี้ย อีโวตซะด้วย ก็ตามนั้นแหละครับ ตัวแบก โอเคครับ เพื่อนๆ ถ้าชอบก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Guinevere นะเออ แบบมันเข้าเป็นเซตเป็นเซตอะมันมันยืนบวกต่อเนื่องไม่ไม่ค่อยได้อะเออ ต้องรอ skill หน่อยนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด sub ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวตัวหน้าน่าจะเป็นปากิโต้นะครับ ตัวหน้าที่จะทำ โอเคครับ คลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับผม